ดูดู ลูกปลาช่อน กี่แม่วะเนี่ย อย่างเยอะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห กี่แม่วะเนี่ย ดูดู ดู ดู ลูกปลาช่อน
คอก
ตัวอย่างนี้เอาแม่มันได้ยังวะ ฮะ
ได้แล้ว ตัวเลิกตัวแดงยังเอาตัวนาฬิกายัง
ลูกมันโต เลิกแล้ว เลิกแล้ว เลิกตัวแดงแล้วดูดิอย่างเยอะ โอ้โหลูกเป็นร้อยสองร้อยมั้งนี่ มันกี่แม่ก็ไม่รู้นี่
แม่เดียว
โอ้โหดูดิ
โอ้ยเอาได้แล้วเนี่ย
ดูดิ
รอดแล้วขนาดเนี้ย
โอ้โห ปกติมันก็หากินเองอยู่แล้วเนาะ แม่มันไม่ได้หามาให้เหมือนนกที่ไหนเนาะ โอ้โหดูดิอย่างเยอะ
แน่ ถ้าได้คอกนี้นะ วายอะ
กลัวมันจะไม่โตดิเพราะเราเกี่ยวข้าวน้ำแห้งกันมากลัวมันจะไม่โตดิปลาคอกเนี่ย ก็มันเหลืออีกแค่สองเดือนเองเดือนกว่าๆเองนี่ ดูดิ โอ้โหอย่างก็สองแม่ สองร้อยตัวซะละมั้งดูมันไปดิ ดูดิ โยนไส้เดือนให้มันกิน ให้ลูกปลาช่อน พอดี น้ำมันแห้งแล้ว มันไม่มีปลาปลาช่อนก็ ติดอยู่สองตัว เมื่อกี้นี่ ตัวเท่านิ้วก้อย น้ำก็แห้ง ปลาก็ไม่โต ไส้เดือนเหลือเลยโยนให้มันซะเลย <laughs> ไส้เดือนไส้เดือนจะตัวโตกับปากเออจะตัวโตกับปากมันหรือเปล่า ดูดิ โอ้โห จะไปดักหรือกลัวแม่มันติด ต้องสารมัน อีกสองเดือนอะตีว่าสองเดือนก็เกี่ยวข้าวอะจะรอดไปด้วยจะโตสักเท่าไหร่เชียว ดูดิ ดูมันมาดิ มันจะโตสักเท่าไหร่ ดูมา มันจะลงเบ็ดนี่ไม่กล้าลง คือแม่มันไม่ได้หาให้กินหรอกแต่แม่คุ้มครองมันอยู่ เออ มือก็สั่น หิวเหล้าหรือหิวข้าววะเนี่ย ดู ดู ดูมันมา โอเค ไม่ทำ ไม่ทำ ปล่อยไป เพราะว่าสองเดือนที่เหลือจะโตสักเท่าไหร่เชียว